คุณดูครับวันนี้ได้รับโอกาสที่ดีครับ ไปคุยกับพระอาจารย์เลยขออนุญาตใช้คำสามัญนะครับจะได้ง่ายหน่อยนะครับ นมัสการนะครับอาจารย์ครับคืออย่างนี้ครับคือคนที่ดูเนี่ยหรือว่าคนที่ผมพบเจอในสังคมปัจจุบันเนี่ยบางทีเขา มองความสุขไม่เจอเหมือนหาความสุขส่วนตัวไม่เจอ
หาไม่เป็น
หาไม่เป็นคราวนี้เนี่ยผมเลยต้องขอคำแนะนำจากพระอาจารย์เลยครับบอกต่อในมุมมองที่อยู่กับทั้งทางโลกทางธรรมมาว่าหน้าตาของความสุขเนี่ยเราควรจะหามันยังไงครับ
ความรู้จริงอยู่ที่พอใจเนี่ยความพอใจจะมีต่อเมื่อเรา ทำอะไรแล้ว ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น
ครับ
จึงจะมีความสุขถ้าเราไปเบียดเบียนคนอื่นกับความพอใจไม่มีธรรมชาติมันบังคับอย่างนี้เราไป คิดร้ายกับผู้อื่นไปเบียดเบียนผู้อื่นมาอย่าหวังเลยที่จะมีความสุข
ครับ
เพราะนั้นพุทธศาสนาโดยย่อเขาเรียกอย่าทำความชั่ว
ครับ
ให้ทำความดีทำจิตใจให้สะอาด นั้นมันทุกคนทำได้
ครับ
เพราะฉะนั้นในที่ว่าคนเป็นทุกข์เนี่ยเพราะว่าเขามัน ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเครื่องมือก็ไม่เข้าใจธรรมะ ทีนี้คนเข้าใจผิดว่าธรรมะมันคือ หนังสือคัมภีร์ คำสอนตัวธรรมะจริงคือตัวชีวิตของเราตัวชีวิตของทุกคนนะคือตัวธรรมะร่างกายก็เป็นธรรมะจิตใจก็เป็นธรรมะธรรมะมันมีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเขาไม่รู้เขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตให้ถูกต้อง
อ๋อครับ
ก็ใช้ชีวิตในทางที่ผิดก็เป็นอกุศลธรรม ก็อย่างมือของเราเนี่ย ข้างละ5 นิ้ว
ครับ
บางคนทำไม่เป็น จับมีดจับปืน ไปฆ่าคนอื่น มือของเขาก็ทำชั่วถ้าเราใช้มือของเราทำประโยชน์อย่างอยู่ในวัดจับไม้กวาดกวาดเก็บใบไม้ยกมือไหว้มันก็เป็นความสุข
ครับ
เพราะนั้นเวลาต้องการมีความสุขพระเจ้า อภิวาทนสีริสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมา อายุวันโนสุขังพลังอายุยืนวันนะผ่องใสสุขกายสุขใจเพราะการเคารพ อ่อนหน่อน้อม
ครับ
หัดลูกหลานก็เรารู้จักเคารพ บุคคลที่ควรเคารพต่อบิดามารดา คนที่มีคุณธรรมความสุขก็เกิด
ครับ
ไม่ได้หา
ง่ายนิดเดียวนี่ฮะ
ง่ายนิดเดียวแต่คนหาไม่เป็นก็ลองทำอย่างนี้ดู
ครับ ครับ
จะพบความสุขในปัจจุบันทันตาเห็น
นี่เองนะครับคือง่ายมากเลยแล้วก็ทุกครั้งที่มาเนี่ยก็จะได้คำสอนที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะว่าผมเพิ่งเข้าใจเองครับเมื่อตอนมาบวชเมื่อ7 ปีก่อนมาถึงวันนี้ว่าคำว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นอากาลิโกจริง
นั่นนะ
มันไม่มีเชยนะครับ
ไม่มี
แล้วก็สอนเหมือนเดิมก็ยังไม่เห็นเชยเลย
ของดีเนี่ยมันไม่ต้อง เปลี่ยนยกตัวอย่างว่า
<laughs> ของดีไม่ต้องเปลี่ยนใจครับ
มนุษย์เราเนี่ยอย่างคนไทยนี่กินข้าว ใครเลิกกินข้าวได้
ครับ
ข้าวนี่ก็ของเดิมกินทุกวันทุกวัน
ครับ
มันจำเป็น ธรรมะก็เหมือนกันนะ
ครับผม
เป็นของดีอากาศก็
รบกวนอาจารย์ประมาณนี้ครับจะได้พักผ่อนนะครับ
เอาละขอให้โชคดีมีสุขนะ
มีความสุขไหมครับแล้วแต่คุณนะแต่วันนี้ผมดีใจมากเลยที่ได้กลับมาที่จุดพักทางอารมณ์ของผมครับสำหรับใครที่เคยสอบถามไม่ว่าจะเป็นทางคำพูดหรือทางคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมเฉลยหมดแล้วว่ากุญแจทองคำของการควบคุมความสุขของผมเนี่ยเกิดขึ้นที่นี่แหละครับใครที่ยังไม่ค้นพบสถานที่นั้นหรือ ห้วงอารมณ์นั้นนะครับลองค้นพบด้วยตัวเองดูง่ายๆนะครับเหมือนที่ท่านอาจารย์ได้บอกว่าความเป็นจริงแล้วมันง่ายมากเลยมันอยู่ที่เราจะมองมันอย่างไรนะครับแล้วก็สำคัญคือทุกคำสอนของทุกศาสนาด้วยซ้ำครับเป็นเรื่องเดิมๆหมดเลยครับเพราะว่าความดีความไม่ดีเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วครับแค่เราจะเลือกทำมันแบบไหนก็ตามนะครับ